โอเค ก็ขอสวัสดีคนนะวันนี้เดี๋ยว Obby Creator วันนี้นะ ไม่ได้สร้างหรอก หาเล่นดีกว่า ถ้าคลิปหน้าใครสร้าง ล่าสุดมันมีหลายคลิปนะที่บอกคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้ามันก็หายตัวไปกันไปไหนไม่รู้เราจะไม่นับก่อนละกันนะไอ้พวกที่ top เราจะไม่นับแล้วกันเพราะจะเป็นสีแดงมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เอาแบบนั้นเช่นป้ายแบบนั้นจะไม่นับเริ่มแต่อันแรกดีกว่าเอออยู่ดอยเหรอไปก็ยังลุยถั่วปีเหรอโอเคไม่มีนะมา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 ตั้งแต่อันแรกอันนี้เป็นป้ายหรืออะไรคนยังเล่นอยู่เหรอฮะจริงไหมเนี่ยกดไลค์เลยเห็นคนกดไลค์เยอะดีอุ้ยโคตรเท่อะไรอะเกมดอฮะอนิเมะทำไมเกมแบบเกมถ้ากดเกมมันแปลกๆวะเนี่ย skip เลยก็ได้โอเคเราไปอยู่ในเกมดอฮะเอามาทำไมมันเดิน slow จังเลยเอาล่ะเกมผมแอบของคนอื่นเขาผมจะมีโควต้าในการเล่นประมาณ3ครั้งนะเอ๊ะมันเป็นส่วนประกอบ <laughs> ไฮแล้วแอบไงอ่ะแอบเงี้ยเหรอฮะไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้เกมที่จะต้องมี setting นะ E 90ยังไงอะเจอมันครับฮะอ๋อ E 90ห้ามขยับโอเคเป็นอะไรที่ง่ายมากมีเปิดปีชิบเราเลยมาอีกแล้วฮะมาเร็วไม่มีอะไรมานี่แหละอันนี้น่าจะมาจริงนะเนี่ยเฮ้ยโอเคอะไรอ่ะจบยังจบแล้วไม่ขึ้นกันแล้วขึ้นไปไหนอ่ะเย้ชนะแล้วดี respawn โอเคแบบนี้ผมให้เขาน่าจะชอบอนิเมะจริงนะเนี่ยแบบนี้ผมให้10เต็ม10นะผมให้8เดี๋ยวนะมี report ด้วยมีเหรอเอเลียสนี่แบบอะไรเพื่อนแนวอะไรอะทำไมมีบินด้วยเฮ้ยเท่วะเดี๋ยวนะฮะแนะนำเลยแนะนำแนะนำอ่ะโอ้ยกระโดดเหรอเอามาไงเนี่ยฮะฮะเอาไงอะเอาใหม่ไม่ยอมเนี่ยกระโดดเย่นึกว่าไทยเอเลียสแล้วตกไปเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น7เต็ม10อุ้ย7เป็นคนกดอะไรเยอะมากเอาไปเลยแนวกำลังสร้างอยู่เหรอสวัสดีได้อยู่โอเคนี่คือ hobby ของเขาแล้วไงต่อไม่ต้องเดิน slow ทุก map ยังไงเนี่ยไฟกับหัวเดี๋ยวเข้าไงเพื่อนเดี๋ยวเข้าไงเดี๋ยวเข้าไงเดี๋ยวไม่เสร็จเหรอโอเคโอเคเพื่อนขอโทษงงอยู่ฉะนั้นก็เอาไปเอามาดิมา speed อะไรแหลกๆว่ะแหลกๆปรับกราฟิกกัน อือฮึเฮ้ย โอเค มัน จบแล้วเหรอ ฉันชนะ โอเค แล้วผมกับพี่ สวัสดี เออช่างมันเถอะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย งงอ่ะ เอาไป ไอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 ไอ้หน้านี้ เอ้ย น่าจะต้องใช้แล้วล่ะ เล่นไงวะ สุดท้าย เอ้า ไม่ได้ละ อันนี้ เอาเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย กูคิดมันเดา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  ละชอบเธอเลยอะไรแบบนี้ หมดแล้ว ไม่รู้ยังไง เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ย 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 ไป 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 ไปซะ ไม่ออกใครอ่ะ ไม่ออกใครเลย ไม่ เดี๋ยว ไม่ได้เลย อะไรอ่ะ โอเคว่ะ ดังนั้นผมจะกดไลค์เขา เพราะดีกว่าผมหลายเท่าเลย ว้า ได้ไงอ่ะ ช่วยหมดละ ตาย น้ำ โอเค จบ ทุกคน มั้ง ของใครเนี่ย อ๋อ จำได้ ทุกคนมั้ง ครบแล้วมั้ง มั้ง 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 เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ถ้าสมมติทุกคนชอบฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วย แล้วผมจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกนะ เออ มีสปีดด้วยเพิ่งเห็น ว้าว โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะ ง่วงแล้ว ไปนอนแล้ว บาย